ครับสวัสดีครับริมราง เดอะซีรี่ channel นะครับ ก็มาเจอกับท่านผู้ชม อีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับก็ พามาเที่ยวชมนะครับ ถนนเส้นเลี่ยงเมืองนะครับ ตัดเข้า ประเทศกัมพูชานะครับ ซึ่งเป็น ถนนเส้นใหม่นะครับ ที่ไม่ผ่านตัวเมืองอรัญนะครับผม ซึ่งจะเป็นเส้นทางแห่งใหม่ ที่จะรองรับนะครับ รถขนส่งสินค้านะครับ ที่จะมาทางนี้นะครับผม ก็ ตอนนี้ความคืบหน้านะครับ ก็ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นบริเวณถนนที่จะยิงตรงเข้าไปที่บริเวณด่านศุลกากรนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะพาเข้าไปชมอยู่ด้านหน้านะครับ เป็นบริเวณด่านตรวจของศุลกากรนะครับ ก็ความคืบหน้าก็ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นะครับ ก็เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศ รอบ ด้านทางเข้าก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปเจอกันที่บริเวณด่านศุลกากรนะครับ
ตอนนี้เราอยู่บริเวณ อ่า เขาเรียกว่าด่านศุลด่านศุลกากรนะครับแห่งใหม่ของ อำเภออรัญประเทศนะครับ นะครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะครับผม ประมาณห้าโมงกับอีก อ่า ห้าโมงครึ่งนะครับผมประมาณนี้นะครับ ด้านนู้นนี่เขาน่าจะยังไม่ให้คนเข้าไปนะครับแต่เดี๋ยวผมจะลอง อีกสักพักหนึ่งว่าจะลองขอเขาเข้าไปถ่ายทำดูนะครับว่าข้างใน ก่อสร้างเสร็จหรือยังนะครับผม นะครับ ตรงนี้ก็เป็น ด่านศุลกากรแห่งใหม่นะครับของ จังหวัดสระแก้วนะครับตั้งอยู่ที่อำเภออรัญประเทศนะครับผมนะครับก็เป็นด่านเอาไว้ขนส่งนะครับสินค้า นะครับปกติแล้วถ้ารถขนส่งเนี่ยเวลามาก็จะเข้าทาง ด่านพรมแดนนะครับบ้านคลองลึกนะครับผมแต่เส้นนี้คือลัดเข้าเลยนะครับไม่ต้องผ่านด่านบ้านคลองลึกนะครับผม ซึ่งอนาคตตรงนี้ก็จะมี รถขนส่งสินค้านะครับเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับ ถ้าผมถามจากคนที่เขาก่อสร้างเขาบอกว่าอีกน่าจะประมาณสามปีน่าจะเสร็จนะครับผมตรงนี้นะครับ ช่วงนี้ก็โควิดด้วยเนาะก็ อาจจะมีการก่อสร้างล่าช้านิดหน่อยนะครับ อันนี้คือเป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ นะครับ ก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับ ของจังหวัดสระแก้วนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นที่รวมของรถขนส่งสินค้านะครับ แต่ไม่แน่ใจว่ารถข้ามแดนจะมาทางนี้ได้หรือเปล่านะครับ ถ้ามาได้ก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับผม ก็รถที่จะข้ามไปประเทศกัมพูชาก็มา มาเข้าตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ อันนี้ข้อมูลยังไม่แน่ชัดนะครับ ว่าจะผ่านได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าแต่ว่าที่ถามมาคือเป็นรถขนส่งสินค้านะครับ เข้าไปที่บริเวณด่าน ตรงนี้ไม่ใช่ปอยเปตนะครับ ตรงนี้ เอ๊ะ ตรงนี้น่า น่าจะเป็นปอยเปต แต่ว่าจะเป็นอีกแห่งหนึ่งนะ น่าจะประมาณนั้นนะครับผม แห่งใหม่นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ข้อ ข้อ ข้อมูลผิดพลาด อ่า ไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้เข้าไปดูบริเวณใกล้ๆนะครับ อันนี้จะเป็นหนองน้ำนะครับผม ครับ บรรยากาศนะครับ ก็มีตอนเย็นๆก็จะมีคนเอา รถจักรยานมาปั่นนะครับ รอบๆนะครับ เพราะว่า บรรยากาศดีมากนะครับ ผมแพนไปดูด้านฝั่งนู้นนะครับ เส้นนู้นจะเป็นมาทางจังหวัดสระแก้วนะครับ ก็จะยิงผ่านตัวอำเภอวัฒนานครนะครับ แล้วก็ยิงเข้าเส้นนี้เลยนะครับผม นะครับ ถ้าคนพื้นที่จะรู้จักนะครับ เส้นนี้จะเป็นเส้นลัดนะครับ นะครับ คือจริงๆแล้วก่อสร้างมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เส้นนี้นะครับ แต่ว่าช่วงแรกๆนี่ก็ยังแบบเข้ามาไม่ได้นะครับ เพราะว่า ยังก่อสร้าง ตอนนี้ก็น่าจะได้ประมาณน่าจะเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งผมจะ พาไปดูบริเวณนู้นนะครับผม ซึ่งจะเป็นบริเวณก่อสร้างนะครับ เดี๋ยวต้องถามพี่ก่อนว่าขอเข้าไปถ่ายหน่อย ได้หรือเปล่านะครับ ครับผม อันนี้ก็จะมีรั้วรอบขอบชิดนะครับผม ทำคล้ายๆมอเตอร์เวย์นะครับ กันสัตว์เข้านะครับผม ครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆชาวริมรางเดอะซีรีส์ได้ดูกันนะครับผม ครับผมก็นี่ก็ เข้ามา ด้านในแล้วนะครับผมก็ ตอนนี้ก็จะเป็น บริเวณนะครับ ที่ตั้งของด่านศุลกากรอรัญประเทศนะครับ ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเซตหน้าเซตหน้าดินนะครับผม นะครับ เครื่องจักรกำลังทำงานนะครับผม ครับ พอดีเมื่อสักครู่นี้ขออนุญาตโฟร์แมนที่เขาเข้ามาถ่ายทำสักแป๊บหนึ่งนะครับ ครับผม ก็บริเวณตรงนี้ก็จะเป็น อ่าที่ตั้งของ เขาเรียกว่าอะไรอะคล้ายๆด่านอ่าที่ไปทาง สะพานมิตรภาพนะครับผมก็คือต้องมีการตรวจบัตรประชาชนตรวจพาสปอร์ตอะไรประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่า มี ให้คนเข้าได้นะครับผมหรือว่าให้คนข้ามฝั่งได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับผมครับ ครับ บริเวณนี้ก็ นะครับ ครับผมก็อ่า ก็เดี๋ยวล่ำลากันด้วยภาพบรรยากาศตอนท้ายๆนี้แล้วนะครับผมก็ยังไงเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับ ของจังหวัดสระแก้วนะครับ ด่านศุลศุลกากรนะครับอรัญประเทศนะครับผม ครับ โอเคครับไงเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ